เจ๊ฝนสวัสดีจ้า เธอเธอ วันนี้ฉันจะพาเธอเข้าป่านะ ดูวัตถุดิบซะก่อน เราจะทำแกงป่ากันจ้า ตามนี้เลยนะ เจ๊เอามาให้ดู นี่ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันลงไปในหม้อนะจ๊ะ แล้วก็คั่วพริกแกงจ้ะ เธออยากให้สีมันสวย เธอต้องคั่วนะจ๊ะ เธอต้องคั่วนะ เติมน้ำเข้าไปจ้า อย่างนี้ อ่ารอให้เดือดสักครู่ ปรุงรสเลยจ้ะ ตามใจชอบ น้ำปลา น้ำตาล หรือว่านะคะผงฟรุ้งฟริ้ง ผงนัวละจ้ะ ว่ามักก็บ่ต้องใส่ ถ้ามักนัวต้องใส่เด้อ อ่ารอแป๊บหนึ่งจ้ะพริกไทย เพิ่มความเผ็ดร้อน ใส่เข้าไปจ้า เติมผักจ้ะ วันนี้เจ้ใช้เป็นดอกกระหล่ำนะจ๊ะ ใครชอบถั่วฝักยาว ชอบอะไรมะเขือเนี่ยใส่ได้หมดเลย กระชายใส่ลงไปค่ะ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะ เพิ่มความหอมจ้ะ ใส่เข้าไปจ้ะ เป็นยาพร้อมอ่ะกุ้งมาแล้วนะ โยนมันลงไปจ้ะ โยนลงไปเลย ใบมะกรูด อันนี้คือสุดท้ายเลยนะ สุดท้าย ถ้ามีใบกะเพรายิ่งดีเลยจ้ะ มันจะได้ครบเครื่องนะ แต่เจ๊มีแค่นี้แหละในตู้เย็นมีแค่นี้ ปลากระป๋องเมื่อกี้เจ๊ก็ใส่ลงไปนะ เพราะเหลือในตู้เย็นเจ๊ก็ใส่ลงไปให้มันนัวนะคะ ปรุงรสเรียบร้อยละ ชิมเลยจ้ะ ชอบแบบไหนเติมได้เลย แซ่บแซ่บรสรสค่ะ อันนี้สูตรเจ๊นะ ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า